โอลิเวอร์ไปก่อน โอลิเวอร์ buff แบบ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเคโอลิเวอร์มาแล้ว อาเนียมา อาเนียรอรอรอก่อนเดี๋ยวรออาเนียปา skill ก่อน รออาเนียปา skill นิดนึงปุ๊บ อ่ะลำนำไปแล้วอาเนียน่ะไม่ตายเอ้ไม่ใช่ดิไม่ติดเมื่อกี้เห็นไหมไม่ติดไม่ติด last attack นะครับเนาะ อ่าโอเคอมตะเล็กน้อย อย่างที่เห็นครับเมื่อกี้คืออนุบิสคือตายไปเลยนะครับนะไม่มี ในเรื่องของ last attack ติดแต่อย่างใดเพราะปกติแล้วอ่าอนุบิสเนี่ยเขาจะมี last attack ติดตัวอยู่แล้วเนาะ อ่านะครับโอเค ก็ได้เห็นกันประมาณนี้นะครับเห็นไหมฝั่งตรงข้ามติดลัดนะติดลัดหมดเลยแต่ฝั่งเราที่โดนลำนำไปเนี่ยนะครับที่ลำนำฝั่งตรงข้ามได้ก็จะไม่ติดนะครับนะอ่าโอเคก็ ในส่วนนี้นะครับก็สรุปกันเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัว ตัวที่ติดลำนำนะครับจะไม่ติดความสามารถนะโอเคนะครับ